ขออนุญาตใส่เสื้อนิดนึงนะ นานๆทีจะได้ขิงช่วงนี้ ทุกคนผมแมนยูนะฮะ ขอบคุณครับ
ทีมที่คุณล้อมาลอกคุณแล้วครับ
ใครนะครับผม
ทีมที่คุณล้อมาลอกคุณแล้วนะครับ
ก็น่าแหละครับผมเขา ไม่อยากพูดเดี๋ยวโดนทัวร์ลง เดี๋ยวโดนทัวร์ลง ใครมาไกลสุดเท่าไหร่เนี่ย
รังสิต รามอินทรารังสิต
รังสิตมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะรังสิตโคราชมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ โคราชครั้งที่หนึ่ง กาญจนบุรี เกาหลีชนะไปเลย ยูวิน รวมพล ห้างปิดกี่โมงแล้วฮะ อ่ะอยู่ก็อยู่ เออกลับบ้านกันได้ไหมเนี่ยแต่ละคน ไปส่งหน่อยด้วย
โอ้ยอยู่ดีๆก็
เหมารถตู้เลยนะเดี๋ยวขับรถบัสเองเลย
โอ้ย
ขอบคุณขอบคุณทุกคนครับผมที่ คุยอะไรดีอะ
ไม่รู้